แต่เสียง
นี่ละบ้านข้าวสาร
หมอลำหมอลำ
ครับ
หมอแคนทั้งหลาย
นั่ง เอาบางโค้งไปยามค่ำแรงเหรอ
เออจะร้องได้
ตอนนี้ร้องได้นะ
ยังบ่มีหมอลำบ่ได้แล้วหมอลำเลยหมอลำบ่แคน
เอออย่าไปวัน
ที่ร่มว่าเอาแก้
เป่าผ้าเข้าไปลง
โอ้เมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดง ค่ำแล้วนะ เสียงแคนผู้ใดเว้าอ่อนอ่อนความรักเหมือนอายเรียกเธอ ตีกองน้ำเปิดเปิดตุ่มเปิดเปิดระวังเวินเปิดเปิด ขอฝากสำเนียงลอยลอง ล่องลอยไปทั่ว
เขาไม่ได้เปิด ไม่มีเสียงเขาไม่ได้เปิด
มนต์พี่ยา คอยน้องมาหาพี่เรียกเออ ตี ของน้ำก็ดังมาตุ้มเติ้นตุ้ม เติร์เติร์นวังเวินเติร์เติร์นตุ้มเติร์เติร์น เท้าเยินเยินตีเอินไปแม่
ลองฟังเนี่ย
แคนบ่บวกยังหลงเนี่ย
ทางพี่ทางพี่ทางพี่พี่
เอาแจมทิ้งแจมขวางเด้อลืมขวางไว้นี่คันบ่มีคนบ่เก็บไว้ให้เด้อ
เดือนเพ็ญ
ขยะเบิด
ได้ขยะมาเด้
นั่ง